Baby shower ของ
เย
VowNueng and Crews ปี
้
2
ลูกคนที่สองขึ้นต้นด้วยนวะ นวาครับนวาหนูได้น้องสาวหรือน้องชาย
อ่ะตอบ
ขอไปดูต่อที่โต๊ะอะไร มือไหนคือมือของป๊าป๊าหนึ่ง
โอ้ my god
คนละมือค่ะคนละมือ
คนละคนเหรอ
ใช่
ยากอ่ะ สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ้าว
VowNueng and Crews ครับ
พี่หนึ่งมาธีมเดียวกันไหมเนี่ย นี่ธีมอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้ตีมนางฟ้านี่ตีมคนใช้
<laughs> เออได้อยู่อันนี้ได้ ก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปงาน Baby Shower ของ
เย
Vow Nueng and Crews ปี 2 ซีซั่น 2 แล้ว
้ ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วเป็นของใครเอ่ย ของคนนู้นค่ะ ที่นั่งกินโยอยู่แล้วก็หันหลังไม่สนใจใคร
อืม
เขากำลังแบบเพิ่งตื่น
จำได้ว่าปีที่แล้วไม่ใช่รอบที่แล้วที่จัดงาน Baby Shower ยังคุยกันอยู่เลยว่ามันคือพิธีกรรมอะไรนะเพราะไม่เคยเข้าใจพิธีกรรมอะไรแบบนี้นะฮะ
พี่หนึ่ง คือมันเป็นพิธีกรรมหนึ่งในวัฒนธรรมที่ใหญ่มากๆของ
เขาบอกว่าอะไรนะ จัดงานเพื่อลูกที่กำลังจะเกิดแต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่อันนี้สนองนี้พ่อแม่ล้วนๆนะฮะพอลูกที่เกิดก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ก็
ใช่ ไม่ถ้าลูกเกิดมาแล้วลูกได้เห็นวิดีโอนี้
อ๋อ โอเคแล้ว
ลูกก็จะมีความภูมิใจว่า
เราให้ความสำคัญ
คุณพ่อกับคุณแม่รักเขามากแค่ไหน เห็นปะ
เมื่อเราจัดครั้งที่1ของน้องนวาแล้วนะครับ
ก็ต้องมีครั้งที่สอง
ครั้งที่ 2ก็ต้องมานะครับแล้วก็เดี๋ยว3 4ก็จะตามมานะครับ
ฮะ
อ่าอ่า
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก่อน ของน้องนวาเนี่ยก็แอบตัดภาพไปปึ้ง เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Baby Shower นะคะ ตอนนี้นะคะแขกก็กำลังทยอยมา ปีนี้เนี่ยเราจะเป็นธีมดิสนีย์เรายังคงอยู่ใน่ธีมของ
ใช
Disney Lover นั่นเองนะคะ Baby Shower ก็แบบแอบเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆ คือจริงๆ บางคนถ้าแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นใครจัดเยอะในไทย แต่ตอนนี้จริงๆ ก็เริ่มบูมแล้วแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
get บางคนเห็นก็แบบมันคืองานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จัดทำไม
Baby Shower เหมือนอาบน้ำเด็กใช่ไหมเหมือนกับการอาบน้ำการให้ความรักให้ของขวัญให้กับคุณแม่ที่กำลังใกล้คลอดเพื่อเป็นการ celebration ก่อน่ที่คุณแม่จะต้องไปขึ้นเขียงนั่นเอง
ใช
ซึ่งการจัดของเขาจะจัดอยู่ในช่วงประมาณไตรมาสที่ 3 ที่กำลังจะคลอด ซึ่งตอนนี้ว่าอีก 2 เดือนก็จะคลอดแล้ว
ใช่
แล้วการจัด Baby Shower ใครตั้งใจจัดตั้งแต่แรกเนี่ยจะต้องอุบอิบเอาไว้ มีคนอยากเข้าเฟรมต้องอุบอิบเอาไว้ใช่ไหมนะว่า ใครว่าไอ้เต้าในท้องเป็นเพศอะไรวะรู้ไหม ก็คือตอนนี้เรายังอุบอิบอยู่ยังไม่มีใครรู้นะ แต่ว่าธีมในงานวันนี้คือใครที่คิดว่าเป็นลูกสาวจะต้องใส่สีชมพูมา และใครที่คิดว่าเป็นลูกชายต้องใส่สีฟ้ามา ส่วนคุณพ่อกับคุณแม่ก็ต้องอยู่เป็นกลางนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นสีขาวไม่บอกใครนั่นเอง feel แบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์
ขาวๆฟรุ้งๆ
เอลซ่า
เอลซ่า
โอเค อันนี้เป็นเอลซ่านั่นเองนะคะ ปีที่แล้วเป็นหมีภู เดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะทุกคน เอ้ยน้องว่าไปไหนแล้วอะ วุ่นวายสุดๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมเพนินซูล่าแล้วก็จัดอยู่ตรงริมน้ำนั่นเอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันนะคะ ว่าที่เราตกแต่งกันจะเป็นยังไง ไป
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มจ้ายิ้มจ้า
go
เราขอ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของป๊าป๊าหนึ่งมามาวาวงาน Baby Shower สำหรับปีนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าในงาน Baby Shower เนี่ยเราจะมีการทำ Gender Reveal หรือว่าการประกาศว่าน้องที่กำลังอยู่ในท้องของมามาวาวเนี่ยเป็นเพศไหน
อ่า ครับ
ไหนใครเดาว่าเป็นน้องผู้ชายบ้าง ไหนใครใส่ชุดสีฟ้าขอเสียงหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอสีชมพูบอกเลยว่าวันนี้สีชมพูเยอะมาก
มีขิงด้วยหนึ่ง
ไหนใครเดาว่าเป็นน้องผู้หญิงสีชมพูขอเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไม่จริงจัง ก็ welcome นะคะสู่ Baby Shower ของเรานะคะ
รู้สึกดีครับที่ได้เป็นพ่อลูกสองเนาะตั้งแต่มีนวาก็โลกสดใสเนาะเพราะลูกก็มาเติมพลังงานให้เรา เติมให้เราแบบมีพลังในการทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูแลทั้งครอบครัวให้ดี ทั้งลูกทั้งเมีย
วันเหรอก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้ไปเขียงมากกว่า คือเหมือนกับหลายคนบอกว่าเป็นคนกลัวเข็มแล้ว ถ้าคลอดลูกแล้วจะหายกลัวเข็มบอกเลยว่าไม่
อยากรู้ว่าเตรียมชื่อน้องไว้หรือยัง
เตรียมแล้ว
บอกชื่อก็รู้เพศสิคะ ชื่อจริงนวาคือนวนัท
เอ้ยแล้วทำไมบอกชื่อจริง
ชื่อจริงของลูกคนที่สองขึ้นต้นด้วยนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะคุณดิ้ง ให้แต่ละทีมเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เร็วที่สุด
ครับ
ทีมไหนเปลี่ยนครบหมดก่อนทีมนั้นชนะ
นะเวลาเราใส่แพมเพิร์สนะครับเราต้องดูว่าฝั่งไหนนะฮะเป็นข้างหน้า ฝั่งไหนเป็นข้างหลัง
ขอเสียงทีม A นะคะพร้อมไหมคะ ขอเสียงทีม B เลยค่ะพร้อมไหมคะ ขอ3 2 1เริ่ม ทีมนี้คือเหมือนแบบ feel คุณพ่อสุดเหวี่ยง
ทีม A กำลังเหมือนจะแข่งขัน อ้าวทีม B เรามีไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะจังหวะเมื่อกี้คือเหมือนทีมคุณพ่อลูกอ่อนตรงเนี้ย คือช่วยกันสุดชีวิตมากๆ
ก็เกมเมื่อกี้เป็นเกมเปลี่ยนผ้าอ้อม
ใช่
เกมต่อไปก็ยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ของความเป็น
เป็นพ่อแม่ลูกอ่อนเพราะเกมต่อไปไปนะคะก็คือเกมดูดขวดนมนั่นเองค่ะ
อ่า
ป๊าป๊าหนึ่งแข่งกับน้องนวาเลย
มี
เขย่าเขย่าสู้สู้นวาชูชูนวาเอ้ยนวาเปิดได้ไหมลูกโอ้ได้แล้ว ดูดแล้ว
นวาครับนวา หนูได้น้องสาวหรือน้องชาย
อ่ะตอบ
งั้นเริ่ม3 2 1ไป
ในระหว่างที่คนอื่นดูดกันอย่างเมามันคุณนวาก็คือนอนสบายใจ
เกมจบแล้วนะคะ
เกมจบแล้วลูกเกมจบ
เกมจบนะคะ ผู้เข้าแข่งขันไม่เลิกอะค่ะ
ขอไปดูต่อที่โต๊ะอ่ะ
ถามว่า ใครเป็นคนดูลูกตอนกลางคืน 1 2 3
มาม่า
มาม่าเหรอ
ถ้าสายกลางคืนต้องมาม่าสายเช้าต้องป๊าป๊า ป๊าป๊าสลบตั้งแต่4 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน training เสร็จก็สลบแล้ว
ข้อต่อไปค่ะ ใคร พาลูกอาบน้ำ
ป๊าป๊า
3 2 1
ป๊าป๊า เคยเห็นคุณแม่ที่อุ้มลูกแล้วสั่นเลย แล้วผมก็แบบลูกตกแน่ลูกตกแน่ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าอาบเองดีกว่า
ใครซื้อของให้ลูกมากที่สุด
มา
วิทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย1 2 3
มาม่า
ไปคนนี้ไม่ยากนะ
ไม่ยากตอนนี้ก็คือ ชุดของลูกที่สองยาวถึงอายุ3 ขวบเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีใครไม่ถูกสักข้อไหมมีไหม โอ้โห
ปะมาม่ากับป๊าป๊าใครใจดีมากกว่ากัน
อ่า
ใจดีทั้งคู่เลยเหรอ
เป็น ใครทำความสะอาดบ้านเยอะที่สุด
พิตตี้
ตั้งแต่คบกันมาน้องไม่เคยจับไม้กวาดแม้แต่ครั้งเดียว
เวอร์มาก
ไม้ถูบ้านก็ไม่เคย
เวอร์อีกแล้ว
อันนี้ตั้งแต่คบกันมาแต่ไม่กี่บอกตั้งแต่เกิดมาเลย
บางทีเราไม่ได้แม่บ้านเป็นภรรยาแต่เราได้ผู้หญิงเก่งในการทำงาน
นี่ทำไข่ต้มทำไข่ต้มไปแล้ว นี่ทำ เอา คุณก็ไม่รู้ค่ะคุณวาว
เอ้าอะไรอ่ะ
คุณวาวก็ยัง
คุณก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณ
ไม่ทราบ
กิจกรรมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้นะคะคือหม่าม้าวาวก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
หมายถึงเราจะ เปิดกล่องของขวัญ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เพราะว่าเราอยากทดสอบความรู้ใจของหม่าม้ากับป๊าป๊าทั้งสองคนด้วย
อ้าว
เราจะปิดตาหม่าม้า และจะให้หม่าม้า เดาว่ามือไหนคือมือของป๊าป๊าหนึ่ง
โอ้ my god บอกเลยว่าถูกแน่นอน
อ่า
บอกเลยว่าถูกแน่นอนโอเค
ใครแล้ววะ
ใครอยากมาร่วมเล่นเกม
ไอ้เก้าไอ้เก้า
เรียนเชิญ
มาม้าพร้อมไหมคะ
มาพร้อมไหมครับมาวาว
พร้อมนะคะโอเค
ยังไง
เริ่มเลยค่ะจับได้เลยจับได้เลยค่ะไม่เรียงคนไม่เรียงคน
จับเลยอ่ะมือแรก
สำรวจเลยโอ้ไม่ใช่
<laughs>
ได้ยังไงนะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้มืออะไรคะป๊าป๊าไม่ต้องจับเลยที่ป๊าป๊าเลือกแล้ว
ขอเก็บมือนี้ไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ก่อนอ่ะแปะโป้งไว้ก่อนอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
ไหนมีมือไหนอีกอ่ะ
มีมือไหนอีก
ขอเก็บมือนี้ไว้ก่อน
อ่ะงั้นเก็บมือนี้ไว้ก่อน
เอาเก็บไว้สองมือแล้วนะ
อ่ะเก็บไว้สองมือเก็บไว้สองคนแล้วอ่ะเดี๋ยวคนที่สาม
อันนั้นเมื่อกี้คือคนละมือใช่ปะ
คนละมือค่ะคนละมือ
คนละมือครับคนละมือคนละ
คนละคนเหรอ
ใช่คนละคนค่ะ
คน ใช่ครับคนละคนถ้าเก็บไว้มือนี้ห่างกันนะฮะเนี่ย
นี่มือคนนะไม่ใช่ไอ้นี่ หมุนซะ
<laughs>
หมุนแล้วเป็นเลข8
อันนี้ก็มืออีกคนนึงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ไม่เหมือนสองคนเมื่อกี้เหรออ่ะเก็บมือนี้ไว้
คนหนึ่ง
เก็บมืออ่ะสามมือแล้วอ่ะ
นะ
อ่ะครบแล้ว
ครบแล้ว
อ่ะในสามคนเมื่อกี้มาสิ
อ่ะสามคนเมื่อกี้มา
อ่ะสามคนเมื่อกี้
จับนานมากเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเมียเขาด่าค่ะ
ล้างมือยังอะคะ
เมียเขา
อันนี้เบอร์หนึ่งอ่ะต่อไปเบอร์สองค่ะเบอร์สอง
ยิง
เอาเบอร์สอง
อ่ะ
นวาจะไปเอาหน้ากาก
ยากอ่ะ
ด้วย
อันนี้
ตอนนี้อ่ะเปิดตา
คุณวาวเลือกแล้ว
หนึ่งสองสาม
เย้
เปิดแล้วก็งงเหมือนเดิม
เปิดแล้วงงว่าเอ้ยฉันตอบถูกหรือเปล่า
เมื่อกี้โน้เรื่องอันไหนอ่ะ
เอาก็หนูจับ
เรื่องพี่โอมเหรอ
เลือกใครเลือกใคร
อ่ะเมื่อกี้พี่โอม
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
พี่โอมเลือกใคร
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งสองสามก็คือ
ใช่คนเดียวกัน
มือป้าหนึ่งหมดเลยมือหนึ่งมือสองมือสาม
จริงเหรอ
ไม่คือคนที่วาวเก็บไว้ทั้งหมดคือมือพี่หนึ่งคนเดียวทั้งหมดหมดเลย
ใช่
เย้ขอเสียงปรบมือให้มาม่ากับป๊าป๊าด้วยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะมารู้กันสักทีนะคะว่าน้องเบบีที่อยู่ในท้องตรงนี้
ครับ ครับผม
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้อง
ตกลงแล้วนวาได้น้องสาวหรือน้องชายน้องสาวหรือน้องชายลูก
โอเค
ตายยัง
จะมาถึงแล้วนะฮะ
วิธีสำคัญมาถึงแล้วค่ะ
<laughs> ที่ประกาศรางวัลออสการ์เหรอ
เปิดเลย และนั่นก็คือลูก ขอแสดงความยินดีกับป๊าป๊ามามาที่ได้ลูกสาวนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายคนใหม่ด้วยนะคะ
พี่ชายก็ยังคนใหม่
ขอบคุณทุกคนมากนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขสนุกกับสิ่งที่เราตั้งใจจัดมาให้ทุกคนนะคะ ในทุกๆรางวัล Baby Shower 3 4จะเป็นยังไงก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกัน
เย้นวาบอกแล้วว่ามี baby shower 3 4
ไม่ใช่ เดี๋ยวขอไปคลอดก่อน 16 มกราคมนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ
ตอนนี้คุณแม่ก็ ไม่ไหวแล้วค่ะ
สงสารคุณแม่มากเลยวันนี้ยืนทั้งวันเลย
มันรู้สึกยืนเนี่ยมันเหมือนสนุกไงตอนอยู่ในงานมันสนุกจนมันลืมว่าเรายืนอยู่อะไรเงี้ยพองานเลิกก็คืออยู่ๆก็อ้องไปเลย
แต่ว่างานนี้มันมากเลยเนาะนะครับ
หลายคนก็น่าจะเห็นบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็คือได้ลูกสาวใช่ไหมเรียบร้อย
เย้
ก็ทริคสำหรับคุณแม่ทุกๆคนนะคะที่อยากมีงาน Baby Shower จัดงาน Baby Shower เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ fix ว่าเราจะต้องจัดแบบไหน
ไม่ต้องโรงแรมไม่ต้องอะไรไม่จำเป็นมันแล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหน
อย่างแรกเลยก็คือตั้งงบเอาไว้เราก็จะรู้ว่าเราอ่ะจะจัดอันเนี้ยที่ไหนอะไรยังไงจริงๆก็ feeling เหมือนเราแบบจัดงานแต่งเลยแต่ว่าเป็นงานเล็กๆใช่ไหมแต่อย่างที่บอกว่า Baby Shower เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแบบทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่อง Family เรื่องอะไรพวกนี้มากกิจกรรมนี้มันก็เลยถูกเผยแผ่ตีแผ่มาที่บ้านเราก็ค่อนข้างบูมในระดับหนึ่งแต่บางคนก็อาจจะยังงงอยู่นะคะหรือบางทีอยากจะจัดเอ๊ะจะจัดยังไงนะคะซึ่งการจัดก็คือต้องจัดก่อนที่เราจะคลอดก็คือส่วนใหญ่เขาจะจัดกันไตรมาส 3 ตอนท้องโตแล้วเราตั้งใจทำให้ลูกเดี๋ยวลูกก็เขาเรียกว่าเกิดมาดูรูปดูคลิปเขาก็จะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม เอานี่งานหนูเหรอ
เราให้ความสำคัญเขานะคะแล้วก็อยากเชิญใครมาก็ได้นะคะแล้วเราก็ต้องคิดกิจกรรมวันนี้มีกิจกรรมที่นี่ก็คือเราจัดไป5เกมนะคะแล้วเกมส่วนใหญ่เราก็แบบว่าแอบไปแบบว่าศึกษาข้อมูลในเน็ตซึ่งมีเยอะมากสามารถไปดูได้เลยแบบ
อะไรเงี้ย
search ว่าเกม Baby Shower ก็จะขึ้น list มาเยอะแล้วก็คุณแม่ก็เลือกเกมที่ชอบแล้วก็เลือกของรางวัลคิดของรางวัลคือแบบ Baby Shower สามารถจัดแบบไหนก็ได้ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ไอเดียได้ความสนุกแล้วก็อย่าลืมต้องมีธีมด้วยนะคะธีมวันนี้ของเราเป็นดิสนีย์นั่นเองนะวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะคะแล้วก็เจอกัน
ครับ เย้
แอบบอกหน่อยได้ไหมว่าน้องเป็นเพศอะไร
ได้นวาได้น้องสาวหรือน้องชาย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยน้องสาวหรือน้องชายนะ
เฮ้
อุ้ย
ย
น้องอะไรนะ
ไปเปลี่ยนชุดทันไหม
น้องอะไรนะ
ชนะแล้ว
ถอดก่อนถอดก่อน
โอ้ย
บีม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  วันนี้ต้องหันทางนี้
มาเต้นอยู่ มาไม่ว่างว่าเลือกเลยลูกเดินเลือก
ไปเดินไป
เดินไปเดินไปเดินไปสามคนลูกสามคนเร็วเลือกเลย
เดินไปเลย
ไปเร็ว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 
ลุ้นกว่าทุกอย่างนะวายลูกเอ้ย
ให้ใคร
เอาหันไปเต้นอีกแล้ว แป๊บเปลี่ยนเป็นเพลงช้าดีกว่านางเต้นอย่างเดียวเลย
ใส่มือเลย ผู้ชนะที่แท้จริงก็คือป้าบีนั่นเอง
มิสแกรนด์
ดี